โอเคค่ะ วันนี้นะคะอยู่กับ Kitty อีกแล้ว โอเค วันนี้เราจะมาเล่น เราจะมาสอน สอนสร้าง เอ่อ เก้าอี้ก่อนละกันนะ คือเราจะบอกว่าเราขี้เกียจทำ เอ่อ ไอ้นั่นให้แหละ เพราะว่ามันทำ เดี๋ยวหาเซิร์ฟก่อน เซิร์ฟมันเยอะมาก น่าจะเป็นเซิร์ฟนี้ โอเค ใช่เซิร์ฟนี้ โอ้ เต็มไปหมด โอ้ คงไม่ใช่เซิร์ฟนี้แน่นอน อ่า โทษฮะ เข้าผิดเซิร์ฟ อืม เอิม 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 ไม่ได้ตั้งใจลบ มีแต่ โอเค มาสร้างใหม่กันดีกว่า อืม ก็ไม่มีอะไรมา งง โอเค โอเค จะมาสอนสร้าง เราสอนสร้าง เอ่อ อะไรนะ กับดัก กับดักก่อนละกัน ก็ง่ายๆ เราก็แค่ เอ่อ เป็นอย่างนี้ หนึ่ง สอง สาม ไอ้เป็นศูนย์ สาม หนึ่ง สอง สาม โอเค เอาอย่างนี้เสร็จ แล้วเราก็ขุดตรงนี้ ตอนนี้เราอัดเป็นเวลา สาม ทุ่ม อาจจะเพราะวันหยุดแจ้ แอดมาได้แน่ แล้วเราก็วาง ที เอ็น ที ไปเลย ที เอ็น ที ที เอ็น ที อยู่ไหนละเจ้ โอ้โห หาไม่เจออีก ที เอ็น ที ที เอ็น ที เนี่ยเจอละ วาง ที เอ็น ที ไปเลย วางไป โอเค แล้ววางอย่างนี้เสร็จแล้วเราก็ต้อง เอ่อ เครื่องมือแพทย์ นี่ ไอ้ที่มันเป็นอันนี้ อะไร ก็วางไปเลย สามอัน พอวางเสร็จแล้วเราก็เอาแบบ เอาไฟนิดนึง เออ เอาปิด ไม่ ไม่เนียนหรอก อ่า เอออย่างนี้ อืม ในอย่างนี้เสร็จใช่ปะ หรือไม่น่าเราจะวางรอบๆเลยก็ได้ อ่า แต่ ว่าทำอย่างนี้ไปก่อน เพราะคลิปนี้จะสั้น ไม่อยากทำอะไรยาวๆ เราวางเสร็จแล้วเราก็วางใยแมงมุมเลย แมงมุม ใยแมงมุมอยู่ไหนละจ๊ะ โอเค เอย่างนี้ อ้าว อย่างนี้ อ่า เห็นไหม โอ้โห ไม่น่าละ มันถึงเละตุ้มเป๊ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ลืมลืมไป โทษฮะ เอาใหม่เอา โอเค เมื่อกี้ก็ได้เห็นกันแล้วนะ แล้วจะให้สร้างอีกรอบดี อ่ะ อีกรอบก็ได้ หนึ่ง สอง สาม เราจะ สี่ โอเค แล้วก็วาง ที เอ็น ที หรือว่าเราจะใช้สองข้างนี้นะ น่าใช้สองข้างนี้ แล้วเราก็วางไอ้นี่ วางไปเลย เอาใช่โอเค แล้วเราก็ใช้เนี่ย ไฟเนี่ยปัก ไปเลยสัก คือถ้าเสียงเป็นอย่างนี้ก็ขออภัยด้วยนะ เราจะอัดทีเดียวรวดเลย เสร็จเราก็เอา เจน มาโปะ มองหน้ามองหน้า นี่ออกไป เสร็จเราก็ทำยังไง อย่างนี้เลย ปิดไปเลย เดี๋ยวเขาเห็น แล้วก็ ทำเป็นนู่นเป็น โอเค เราปิดให้ละเอียดนิดนึง อาจจะมา เดี๋ยวเขารู้ปิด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  อ่าเธอเธอเธอ มันช่างสวย เดี๋ยวเราปิดก่อน เราจะใช้หนูเป็นหนูทดลอง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มา พร้อมแหละ โอ้ย นิดหนึ่ง โอเค แล้วเราก็ใช้ หนูทดลอง มาเลย เอ็ม พี ซี มา เข้าไป เอ้ย เดินไปดิ เออ ไปแล้วไปแล้ว มันจะแหลก อื้อ โบงเลย โอเค ก็สำหรับวันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ ก็พบกันครั้งต่อไป สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย อิส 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 เจอ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย บายค่ะ อืม